ครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน GQ Talk X Vivo นะครับ กับคอนเซปต์วันนี้พิเศษมากคือ Play Life Like a Pro ห้าท่านนี้ที่อยู่บนเวทีนะครับ มั่นใจว่าถ้าเป็นเกมต้องเป็นเกมที่ไปถึงด่านสุดท้าย จะต้องเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมาก
เอาเกมที่อยู่กันตั้งแต่เด็กคือผมนึกถึงเกมบันไดงูฮะที่เราไม่รู้ว่าเราจะโยนลูกเต๋าแล้วมันจะออกเป็นอะไร ดังนั้นสิ่งที่ทำคือก็ต้องรีบเล่นให้เร็วที่สุดเพื่อไปถึงชัยชนะ
ชีวิตของยูและการทำงาน มันน่าจะเหมือนเกม RPG ทำ quest ไปเรื่อยๆ เก็บเลเวล บางอย่างที่เราทำแล้วเราไม่รู้ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่มันก็จะเซอร์ไพรส์เราในอนาคตก็ได้
นะครับทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับคำว่ามีสติไม่ได้ว่าแปลว่าไม่ทำอะไรไม่สิ่งเสี่ยงนะครับแปลว่ามีสติคือว่าอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เอ๊ะอยู่ตรงนี้ก็ทำมันให้สุดๆนะตรงที่อยู่ครับ ก็เป็นวิธีคิดของผมในเวอร์ชันปัจจุบันตอนนี้
ถ้าเรา ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็จริงใจกับผู้บริโภคอ่ะผมว่ามันมีกลุ่มที่เขาสนับสนุนเราเสมอนะครับ
ตอนนี้ค่ะ AI มันฉลาดมากๆ มันไปไกล ในทุกๆ1สัปดาห์ที่ผ่านไป มนุษย์ยังคงต้องการความเป็นมนุษย์มากไปกว่าเดิมอีก